นิทานอีสปเรื่องแพะตัวเมียกับเครา วันหนึ่งแพะตัวผู้เกิดไม่พอใจเทพจูปิเตอร์ที่พระองค์ทรงประทานเคราให้กับแพะตัวเมีย เพราะพวกมันรู้สึกว่าเคราทำให้แพะตัวเมียมีฐานะเท่าเทียมกับพวกมัน เทพจูเปอร์จึงบอกว่า ปล่อยให้พวกเธอมีความสุขกับเกียรติยศจอมปลอมนั้นต่อไปเถิด เพราะถึงอย่างไรพวกเธอก็มีพละกำลังและความ กล้าหาญน้อยกว่าพวกเจ้าอยู่ดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนล้วนมีเกียรติและศักดิ์ศรีอยู่ในตัวเองทั้งนั้น พุทธภาษิต ชาติทโตโทธนทโตโทโคตทโตโทจโยนโร สนญาติอติมันเยติตังปราภวโตมุกัง คนใดหยิ่งเพราะชาติหยิ่งเพราะทรัพย์หยิ่งเพราะสกุล ย่อมดูหมิ่นญาติของตนข้อนั้นเป็นเหตุแห่งความเสื่อมของคนนั้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องลูกหมูกับสองสหาย ลูกหมูตัวหนึ่งถูกนำมาเลี้ยงรวมไว้ในคอกเดียวกันกับแพะและแกะ เช้าวันหนึ่งชาวนาเข้ามาจับลูกหมู มันส่งเสียงร้องและดิ้นหนีสุดชีวิต จนแพะกับแกะรำคาญจึงพูดเหน็บแนมลูกหมูว่า พวกเราถูกจับไปตั้งหลายครั้ง ไม่เห็นจะต้องส่งเสียงร้องเหมือนเจ้าที่เพิ่งโดนจับครั้งแรกเลย เมื่อลูกหมูได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับไปว่า มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เวลาที่พวกเจ้าโดนจับไป อย่างมากก็แค่โดนตัดขนหรือรีดนมเท่านั้น แต่ถ้าหากข้าโดนจับไปก็คงจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรื่องเดียวกันอาจส่งผลกระทบต่อคนแต่ละคนไม่เท่ากัน พุทธภาษิต อัจจยันติอโหรตาชีวิตังอุปรุโอเชติ อายุขีวติมัจจานังกุณทีนาวโอทกัง วันคืนย่อมล่วงไปชีวิตย่อมหมดเข้าไปอายุของสัตว์ย่อมสิ้นไปเหมือนน้ำแห่งแม่น้ำน้อยๆ ฉะนั้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องลากับเจ้านาย ลาตัวหนึ่งไปขอร้องเทวดาให้ช่วยหานายใหม่ให้ เพราะมันไม่พอใจนายคนเดิมที่มีอาชีพขายเครื่องเทศ เนื่องจากเขาใช้งานมันหนักแต่กลับให้อาหารเพียงเล็กน้อย เทวดาเตือนลาให้คิดดีๆเสียก่อน แต่ลากลับยืนยันคำเดิมเทวดาจึงให้มันไปอยู่กับคนทำกระเบื้อง ปรากฏว่านายคนนี้ใช้งานมันหนักยิ่งกว่า มันทนไม่ไหวจึงไปขอเทวดาเปลี่ยนนายอีกครั้ง เทวดาจึงบอกกับลาว่า ครั้งนี้ข้าจะส่งเจ้าไปอยู่กับคนฟอกหนังสัตว์แทนแล้วกัน ลารู้ตัวทันทีว่า ตนต้องตกอยู่ในอันตรายเป็นแน่มันได้แต่คร่ำครวญว่า ถ้าเช่นนั้นข้าขอกลับไปอยู่กับนายคนแรกหรือคนที่สองจะดีกว่าหากข้าตายไปก็ยังเหลือหนังหุ้มกระดูกอยู่ บ้าง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ พุทธภาษิต ลุทโทโทอัตถังนอชานาติลุทโทโทธัมมังนอปัสสติ อันทตมังตถาโหติยังโลภสหเตนรัง ผู้โลภย่อมไม่รู้อัตผู้โลภย่อมไม่เห็นธรรม ความโลภเข้าครอบงำคนใดเมื่อใดความมืดมิดย่อมมีเมื่อนั้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องหญิงชรากับขวดองุ่น หญิงชราคนหนึ่งพบขวดองุ่นที่มีลวดลายสวยงามโดยบังเอิญ เธอจึงหยิบขวดใบนั้นขึ้นมาแล้วพูดว่า ขวดนี้คงจะเคยเต็มไปด้วยองุ่นชั้นดีมาก่อน กลิ่นจึงได้หอมหวานติดขวด เช่นนี้ หญิงชราค่อยๆ สูดกลิ่นหอมจากขวดครั้งแล้วครั้งเล่าพร้อมกับพูดว่า แค่กลิ่นที่เหลือติดขวดอยู่ยังหอมถึงเพียงนี้แล้ว ว่าน้ำองุ่นที่เคยอยู่ในขวดจะมีรสเลิศขนาดไหนกันนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีจะยังคงติดอยู่ในความทรงจำเสมอมิเสื่อมคลาย พุทธภาษิตสุโขปุญญัสสะอุจจโย ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องชายหนุ่มกับนกน้อย ชายหนุ่มคนหนึ่งนำนกน้อยมาเลี้ยงไว้ในกรง เขารักและเอ็นดูมันมากคอยดูแลเป็นอย่างดี ให้มันอยู่สุขสบาย วันหนึ่งเขาเผลอเปิดกรงทิ้งไว้นกน้อยจึงบินหนีไปมันตื่นเต้นกับโลกภายนอกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันบินท่องเที่ยวไปเรื่อยๆอยู่นานหลายวันแล้วก็กลับมาอยู่ในกรงดังเดิม เมื่อชายหนุ่มเห็นมันกลับมาเขาก็ดีใจแต่อดสงสัยไม่ได้ จึงถามมันว่าเจ้านกน้อย เจ้าหายไปไหนมาตั้งหลายวันแล้วเหตุใดจึงกลับมาอยู่ในกรงอีกล่ะ นกน้อยตอบว่า เมื่อข้าลองออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเอง จึงทำให้ข้าได้รู้ว่าไม่มีที่ไหนสบายเท่าที่นี่อีกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้ชีวิตด้วยตนเองย่อมไม่สุขสบายเท่าการมีคนคอยดูแล พุทธภาษิต อัตตาหิอติตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา อัตตนาหิสุทันเตนาตังลภติทุอันลปัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ก็บุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยาก ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ